Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมนะคะ อยู่ใน recap เพลงมวยวัดของ Rhymekhamhaeng ทุกคนค่ะบูมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าบูมไม่มีเนื้อเพลงเพลงนี้นะคะ ถามว่าทำไมไม่มีก็เพราะว่าหาแล้ว search แล้ว แล้วก็บูมมาเข้าไปดูในกลุ่มของโฟโตโจใช่ไหมในช่อง YouTube ของโฟโตโจก็พยายามหาและก็ไม่มีช่องทางในการติดต่อ ก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวจับจังหวะแล้วก็บางคำที่เรารู้สึกว่าเราอ่านฟังแล้วเราเข้าใจ พอบูมฟังอะรู้สึกว่าเป็นคำไทยนะ รู้สึกว่าบูมอะกูตีความหมายยากมากแน่นอนกูตีความหมายยากมากแน่นอนเพราะว่าคำน้องเขาแบบ Rhymekhamhaeng จริงๆกำแหงกำเริบเสบสารนะเจ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมในนี้ก็มีเดนนิสนะคะอยู่ด้วยตอนจังหวะแรกก็เป็นเพลงแบบลูกกรุงหน่อยเป็นเพลงลูกกรุงเนาะที่แบบเอ้ยเรานึกถึงภาพเลยมีไมค์มีอะไรเงี้ย Rhymekhamhaeng rap เข้ามาในเพลงลูกกรุงแทบจะไม่ใช่ feel ลูกกรุงเลยค่ะไม่ใช่ feel ลูกกรุงเลยค่ะโอ้โหคือต้องตั้งใจฟังดีๆอ่ะมันเป็นคำที่มันแปลกหลายๆคำอ่ะเอามาใส่ในเพลงอ่ะพอหลังจากที่หมดช่วงท่อนลูกกรุงไปก็เริ่มมีจังหวะที่เป็นเกี่ยวกับเพลงมวยเพลงมวยวัดขึ้นมาที่จะมีคนมัดเชือกเนาะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น beat ดี trap ซึ่งบูมไม่แน่ใจว่าเรียกว่า trap หรือว่าเรียกว่า drill หรืออะไรก็เป็นจะเปลี่ยนจังหวะก็คือมีหลาย beat ในเพลงเดียวเนาะปังมาก mood ภาพโทนภาพคือเป็นภาพแบบสมัยก่อนเราอยู่ในชนบทตอนเด็กๆที่ยังไม่เจริญเท่าไหร่อย่างเงี้ยเนาะก็มีค่ายมวยด้วยแล้วก็อยู่ใน feel บ้านไม้ต่างๆ ในตามซอกตามซอยต่างๆเดี๋ยวบูมอาจจะมานั่งไล่ฟังทีละท่อนนะคะอันไหนที่บูมตอบได้บูมก็จะตอบอันไหนที่บูมตอบไม่ได้บูมก็จะข้ามไปนะคะ Rhymekhamhaeng อะรามเขาดีมากเลยอะจากที่บูมไม่ได้แค่ฟังเพลงนี้ฟังหลายๆเพลงของเขานะคะเกินมนุษย์มนานะคะปรมาจารย์อะไรนะปรมาจารย์คำอะไรสักอย่างนามปากกามันคนละระดับมันธรรมดานามสักกวาแบบพันกบาลใช่ไหมมึงตายตาหลับมากับยาถ้าโฟที่ไหลไปโชว์ที่ไหนก็ได้ขนาดบูมฟังแล้วบูมพูดตามอ่ะคือบูมยังฟังไม่ได้เลยอะบูมยังแปลตัวเองไม่ออกเลยนะคะมันยากอะเนื้อกิโลพันโลโฟที่ไหนไปโชว์ที่ไหนก็ดังกับปลาตอนที่ไม่ต้องรอมึงเกษียณหกสิบห้าหรอกเพราะว่าเดี๋ยวหน้ามึงก็อยู่ตรงหน้าปกก็คือเหมือนรูปตั้งศพถูกไหมคะพออยู่หน้าปกก็คือรูปรูปหน้าศพมันก็แค่จะมีแค่ครึ่งตัวรูปอยู่หน้าปกหน้าศพนั่นเองมึงเหมาเอาเขาไปสวมสมองก็คือให้ตัวเองเป็นควายอย่างเงี้ยเหรออุ้ยเขาบอกอย่าอย่าตามกระแสกู Rhymekhamhaeng เลยสวนกระแสอุ้ยประโยคนี้ก็ชอบนะคะใช่เพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้ตามกระแสเลยแล้วเขาสวนกระแสจริงๆเป็นครั้งแรกที่บูมอ่ะฟังแล้วแบบแกะตามคำพูดยากมากเลยนะคะขออภัยด้วยนะเห็นรู้หูแล้วกูสงสารกูโดนประหารด้วยเพลงตลาดศิลปะมึงเก่งแต่แข่งแต่เบ่งมึงกากชิบหาย ที เอ็ม ซี ทั้งหลายที่สลายไปในอากาศมึงหายไปอยู่ไหนวะเขาบอกว่าชีวิตของเขาไม่เคยที่จะตามแผนพี่กูโดนตำรวจดักหนีไปบางแสนแต่ตายเพราะอะไรนะตายเพราะว่าฉีดยาเข็มยังคาแขนก็คือเล่นยาเนาะแล้วตอนเด็กพวกเด็กนั่งตักแต่ว่าตอนเด็กกูได้วิ่งเพราะว่าเด็กช่างดักเนี่ยบูมข้ามข้ามเยอะมากนะคะรอดตายกูไม่ดังหักกูโดนกระทืบแต่กูยังไม่ดังหักอ่ะอ่ ทำตัวเป็นบังซิดหลบไปตั้งหลักอ๋อเพราะว่าบังซิดเพลงนั้นนะเพลงนั้นนะเขาร้องกับทูบีใช่ปะเพลงต่อยกับเพื่อนกูไหมมึงไม่ได้เจอแบบที่พวกกูเจอน้องกูโดนยิงพวกมึงซิงอยู่เลยนี่พวกกูทำกันมานานพวกมึงคิดว่าพิเศษแต่พวกมึงแค่ธรรมดากี่ปีเขาก็เรียกกูปรมาจารย์คำประโยคนี้โคตรดีจริงจากโลกไปถึงดาวอังคารเลยประโยคเนี้ยรามกระแทกจากโลกไปถึงดาวอังคารจริงค่ะกระแทกจริงแล้วก็จะเป็นท่อนภาษาอังกฤษเนาะก็คือบุ๋มก็ข้ามๆไปหลายๆประโยคฟังยากแล้วเวลาจะพูดออกมายิ่งไอ้ท่อนแรกๆอะพันโลแยกยากเนื้อกูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคำเขาคือมันยากมากสำหรับบูมอะบูมว่าหลายๆคนหลายๆเพลงที่ฟังเพลงเขานะคะก็จะรู้สึกว่ามันว้าวอยู่แล้วเพราะเขาเป็นปรมาจารย์คำสะเทือนยังโลกไปถึงดาวอังคารเลยนะน่าจะไม่แค่ดาวอังคารน่าจะเลยแบบดาวเคราะห์ที่เขาสละไปแล้วดาวพลูโตอย่างงู้นนะคะอ่ะมีศิลปินมาเม้นเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นรีเพสรีเพสบอกว่าเก็บเรียบเก็บเรียบจริงแล้วเขาทุกคนมีคนมีคนบางคนมาเม้นว่าโฟโดโจคนเดียวกันไหมอะไรเงี้ยเออคนเดียวกันนะคะเป็นโฟโดโจของดีแสนแสบเห็นไหมเพราะเขาอยู่ที่นี่จริงๆนะคะเขาอยู่ Rhymekhamhaeng ล่าสุด beat กลายเป็นศพไปแล้วอันนี้เรื่องจริงเขาคิว beat เขาคิวทุกอย่างจริงผมอยากได้เนื้อพี่ก็อยากได้จ้าพี่แบบพูดได้เข้าที่พี่พูดนะคะเนี่ย Rhymekhamhaeng ของจริงนะคะ Rhymekhamhaeng เป็นมวยเอ้ยอันนี้ความเป็นมวยมวยจริงเซียนอันนี้ชอบเลยใครๆก็รู้ว่าว่าเป็นเนี้ยรามมา Rhymekhamhaeng มาจบไปแล้วนะคะเพลงนี้สายรามไม่ต้องห่วงหรอกสายรามเขาฟังกันแน่ๆเพลงนี้นะคะหลายๆคนบุมที่ยังไม่เคยฟัง rap ก็อยากให้มาฟังเพลงนี้นะคะแต่ว่าก็จะนี่อะไรนี่อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าคนไม่เคยฟังนะคะโอเคค่ะทุกคนไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะคะ Rhymekhamhaeng จากช่อง Bar Entertainment นะคะไปฟังกันเยอะๆนะคะบ๊ายบายโคตรดีอะ